สิ่งที่ต่างชาตินึกถึงและชอบประเทศไทย หลายคนอาจเคยสงสัยว่า ประเทศไทยมีดีอะไร ทำไมนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งหลาย ต่างก็อยากเดินทางมาท่องเที่ยว เก็บเกี่ยวประสบการณ์ และหาความสุขจากที่แห่งนี้ บอกได้เลยว่าประเทศไทยไม่ได้มีดีแค่อาหารอร่อย หรือธรรมชาติที่มีนั้นสวยงามตระการตาอย่างเดียว วันนี้เราขอเสนอ 9 สิ่งที่ต่างชาตินึกถึงและชื่นชอบเกี่ยวกับประเทศไทย จะมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยดีกว่านะครับ 1. อาหารไทย มาถึงเมืองไทยสิ่งที่ไม่ลองไม่ได้เลยนั่นก็คือ ไม่ว่าจะเปรี้ยว หวาน เค็ม เผ็ด รสมือคนไทยก็รังสรรค์อาหารไทยรสชาติอร่อยนัวออกมาได้หลากหลายเมนู จนติดอันดับระดับโลกมาแล้ว เป็นเสน่ห์ปลายจวักที่ทำให้ชาวต่างชาติ ต้องตกหลุมรักจนต้องกลับมาซ้ำอีกรอบ 2. มวยไทย ด้วยความขลังของมวยไทยที่มีมาตั้งแต่โบราณ ใช้ศาสตราวุธทั้ง 8 เป็นอาวุธสำคัญในการโจมตี ซึ่งก็ประกอบด้วย หมัด ศอก เข่า และเท้า ทำให้มวยไทยกลายเป็นที่เลื่องลือในฐานะศิลปะป้องกันตัวที่ทรงคุณค่า 3. วัดไทย ด้วยความที่ประเทศไทยเป็นเมืองพุทธ วัดในประเทศไทยจึงเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่แสดงออกถึงความเป็นไทยได้อย่างดี วัดจึงกลายมาเป็นอีกหนึ่งที่ต่างชาติมักจะนึกถึงเมื่อเอ่ยถึงประเทศไทยนั่นเอง 4. ภาษาไทย ไม่ว่าจะเป็นการพูดออกเสียงหรือการเขียน ภาษาไทยเป็นตัวอักษรและวรรณยุกต์ที่เปี่ยมไปด้วยมนต์เสน่ห์ ไม่แปลกที่ชาวต่างชาติบางกลุ่มชื่นชอบ และต้องการที่จะเรียนรู้ภาษาไทยแบบจริงๆ จังๆ 5. การนวดแผนไทย หากปวดเมื่อยเนื้อตัว แค่เดินเข้าร้านนวดแผนโบราณของไทย ไม่ว่าจะเป็นเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวแค่ไหน ก็หายเป็นปลิดทิ้ง ราวกับมือวิเศษของหมอนวดได้ช่วยจัดการ ถือเป็นอีกหนึ่งศาสตร์ที่ชาวต่างชาติมักจะพูดถึง และอยากมาลองเสมอ เมื่อเดินเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยนั่นเอง 6. งานหัตถกรรมฝีมือคนไทย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั้นดินเผา ผลิตภัณฑ์สิ่งทอ และเย็บปักถักร้อย แต่ละชิ้นทำด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ อีกทั้งยังมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น เป็นของที่ซื้อใช้เอง หรือซื้อกลับไปเป็นของฝากก็ถือว่าเหมาะสม ชาวต่างชาติจึงชื่นชอบเอามากๆ 7. ขนมไทย แม้จะขึ้นชื่อว่าขนมหวาน แต่ขนมไทยแต่ละอย่าง มีความหอม หวาน และมันจากกะทิ รวมถึงเนื้อสัมผัสที่ได้เองก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่น และแปลกใหม่แตกต่างกันออกไป ไม่แปลกใจว่าทำไมชาวต่างชาติถึงได้ติดใจขนมหวานที่ประเทศไทยเอามากๆ 8. กางเกงช้าง หากเดินทางมาถึงเมืองไทย แต่ไม่ได้สวมใส่กางเกงช้าง ถือว่ายังมาไม่ถึงประเทศไทย เพราะในตอนนี้แฟชั่นไอเทมสุดฮิตจะขาดกางเกงช้างไปไม่ได้อย่างเด็ดขาด ด้วยความเป็นที่กางเกงทรงใส่สบาย ไม่ร้อน เหมาะที่จะใส่ในประเทศไทย แถมยังมีลวดลายสวยงามโดดเด่น เป็นธรรมดาที่กางเกงช้างจะกลายเป็นไอเทมยอดฮิตสำหรับชาวต่างชาติ 9. คนไทย หลายคนอาจจะคุ้นหูกันดีในคำว่า สยามเมืองยิ้ม โดยชื่อนี้ก็ได้มาจากการที่คนไทยเป็นคนที่ยิ้มง่าย และมักจะมีใบหน้าที่เปื้อนด้วยรอยยิ้มที่ดูจริงใจและเป็นมิตร ไม่ว่าจะเป็นตามร้านอาหารบนท้องถนนตามร้านสะดวกซื้อ หรือว่าที่ไหนๆเอง ก็มักจะมีรอยยิ้มมอบให้กับแขกบ้านแขกเมืองเสมอมา นอกจากนี้คนไทยก็จะเป็นคนที่กันเอง นอกจากนี้คนไทยก็ยังเป็นคนที่เป็นกันเองและใจดี มักจะชอบช่วยเหลือและผูกมิตรกับชาวต่างชาติได้อย่างดี นี่จึงทำให้ชาวต่างชาติหลายต่อหลายคน จึงรู้สึกประทับใจในประเทศไทย